ต้มแมลงนี้เจอกับไอ้เก่งกับท่านนายพรานเห็มแล้ววันนี้ท่านนายพรานเอากระสอบมาใส่นะครับเต็มกระสอบนี่ปิ๊กเนาะ ถ้าบ่เต็มมาปิ๊กอ่ะ โอเคกะตามนั้นจัดไปครับไปครับผม ไปส่องเขียดดีกว่า ไป let's go โลสเกตไปเข้าแรงกับบกินกันมาสักคนไปจัดไป นะตัวนี้ นายเก่งนะครับบอกว่า ปูชนิดนี้นะครับท่านผู้ชม ปูพระราชทานนี่ อ่าเปิ้นซื้อกัน เป็นกิโลนะครับกิโลเป็นสี่สิบท่านผู้ชมโอ้ยแต่เอายากครับเอายาก เอายากนิดนึง นี่ครับโอ้ไปแล้ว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 โอ้ตัวใหญ่อย่าหนีบมือนะอย่าหนีบมือนะ อย่าหนีบมือนะโชว์ตัวหน่อยอ่ะ จะยับรบจะเอาลูกสองตัวครับนะนี่มันตัวนะ ตัวที่เก่งยับมานี่โอ้โห ดู ล้างหน่อยล้างหน่อย มันจะเอามันจะเอามันจะเอานี่นี่ นะ ฮะ ถือฮะ เธอเอาเธอ นะ เธอ นี่ครับสองตัว เนี่ยกิโลสี่สิบบาทครับท่านผู้ชม น่าสนใจกว่า แค่ตัวนี้ก็ไปประมาณ สองขีดสามขีดได้แล้วครับนะ นะครับเอามาเอาครับท่านผู้ชม มาส่องเขียด มาเถอะ นั่นนั่นนั่น มีเนมตัวนะครับตะกี้ นะครับซ่อนตัวแล้วซ่อนตัวแล้วไปครับผม จับเขียดต่อ อย่างน้อยก็ยังมีปลาหลิมเราห่อนอยู่นะท่านผู้ชม ปลาหลิมน้อยครับผม กินก็ค่อยตักมาท่านผู้ชมชม ฮะ อย่างน้อยก็ยังบ่โดนไฟมดนะครับปลาหลิมครับ นี่ ปลาช่อนน้อยครับ หลอดมาได้ยังไงอ่ะไปแล้วครับผม ไปแล้วไปครับส่องเขียดต่อครับผม ส่องหากินทั้งเขียดก็ลำบากเหลือเกินท่านผู้ชม ไปครับ นี่ มีได้ไหมนี่ไปแล้วนั่นนั่น นั่นนั่นเตอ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 งูไปที่หิงอ่ะเตอเตอ เอา เอาปุ่นปุ่น งูเห่าอย่างนะผม ฮะ งูอย่าง ส่องเขียด เจอน้องอึ่งครับเออ เออเฮ้ยฟับฟับอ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 บ อบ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  อุบอุบอุบเอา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 โอ้ดูยางมันออกครับผม เอาไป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 เบอร์ขี้แล้วไปไปก็ไปอุ้ยไปตามไปได้ไหม ตรงโดนมานี่ตัวผม ก็ก้อยก็ก็โอ้ โอ้ เออ เออเรียบร้อย หลายท่านว่าคิดว่าการส่องเขียดนั้นมันง่ายๆนะท่านผู้ชม มันไม่ง่ายนะครับ กว่าจะปาแต่ละตัว ถ้าการที่จะปาแต่ละตัวนั้น เราก็ต้องเดินเป็น สิบสามเมตรนะครับผมเพราะว่าเราจ้องที่แก่นตานะครับถ้ามันบินแก่นตามาหาเรานั่นก็คือได้กินครับท่านผู้ชมถ้าบ่อั้นก็ยับได้ครับผม หมักของให้โอ้โอ้โดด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  ครับไอ้เก่งขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม นี่เก็บครับ